ขอเปลี่ยน คุณผู้ชมครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการที่มาเปลี่ยนโลกใบนี้ครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆครับจะมาเปลี่ยนสิ่งที่มันไม่เข้าท่าครับให้มันเข้าทีครับโดยไม่สนใจว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับขอแค่มีความคิดสร้างสรรค์แค่นี้รายการเราก็ happy ทีมงานทุกคนก็มีความสุขแล้วครับและนี่คือรายการ ขอเปลี่ยนนี่แน่นอนครับ ชีวิตคนเมืองหลวงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมันเร่งรีบเหลือเกินครับดูสิครับจะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวแต่ละทีเนี่ยโอ้โหทำกี่อย่างครับเนี่ยอ่านหนังสือแชทนะครับผมเล่นคอมนะครับแต่งหน้าทาปากโอ้โหทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้ครับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับโอ้โหดูสิครับแหมนะฮะใส่เสื้อรอดอด้วยโอ้โหแฟชั่นเดี๋ยวนี้ผมก็ตามไม่ค่อยทันจริงๆ ต้องบอกเลยครับว่า นี่ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับ สิ่งที่เปลี่ยนโลกครับมันมาแล้วครับผมคือสิ่งนี้นี่เอง ดูสิครับโอ้ ไม่ได้ดูเลยว่าเอาตะเกียบมาแล้วนะครับผมนี่ไงตะเกียบไงต้องถามน้องๆก่อนเลยดีกว่าว่าอย่างน้องคนนี้ครับรู้ไหมครับว่าตะเกียบมาจากไหน
มาจากตลาดไงพี่
มาจากตลาดนะครับอ๋อไปซื้อมาโอ้แม่หน้าตะเกียบทิ่มตา เอาน้องคนนี้ดีกว่าดูมีสาระน้องรู้ไหมครับว่าตะเกียบมาจากไหน
หัวหินป่ะพี่
หัวหินทำไมอ่ะ
เอ้า เขาตะเกียบไงพี่
อ๋อเขาตะเกียบเขาตะเกียบนะครับผมแหมเข้าหัวหินปุ๊บเลี้ยวขวานะครับผมเจอภูเขาว้า ไม่ใช่อย่างนั้นความหมายนี่ครับตะเกียบมันมีที่มาครับมันลึกซึ้งกว่านะครับน้องๆครับอยากรู้ว่าตะเกียบมาจากไหนไปดูช่วงนี้กันเลยครับกับช่วงภาคความรู้
ตะเกียบคืออุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร มีลักษณะเป็นแท่งสองแท่งมีขนาดใกล้เคียงกัน เป็นอุปกรณ์หลักในการกินอาหารในประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี และเวียดนาม ในประเทศไทยใช้สำหรับอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยว นิยมทำมาจากไม้ ไม้ไผ่ โลหะ และพลาสติก บางชนิดทำมาจากงาช้าง เนื่องจากว่าอาหารจีนได้เข้ามาแทรกอยู่ในวิถีชีวิตของชาวไทยเราด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ตะเกียบเป็นอุปกรณ์สำคัญในการกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋วยเตี๋ยวและบะหมี่ จนดูเหมือนกับว่าจะใช้ตะเกียบเพื่อกินก๋วยเตี๋ยวและบะหมี่เท่านั้น ดังนั้นถ้าจะกล่าวว่าตะเกียบเป็นเพียงอุปกรณ์ประกอบในวัฒนธรรมการกินอาหารของคนไทย ก็คงจะไม่ผิดจากความเป็นจริงมากนัก แม้ว่าตะเกียบนั้นเข้ามาในเมืองไทยเป็นระยะเวลานานกว่าช้อนส้อม แต่ความนิยมก็ไม่เทียบเท่าช้อนส้อม ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินของชาวยุโรป ด้วยวัฒนธรรมการกินของชาวจีน อุตสาหกรรมในการผลิตตะเกียบของประเทศจีน จึงมีโรงงานกว่า 300 โรงงาน สร้างงานให้ลูกจ้างกว่า 100,000 คน ถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่เฟื่องฟูที่สุด ตะเกียบที่ใช้แล้วทิ้ง1อัน ราคาไม่ถึง1บาท แต่ในขณะที่ตะเกียบฆ่าเชื้อโรคแล้ว มีมูลค่าประมาณ 5-20 บาททีเดียว ปัญหาตะเกียบใช้แล้วทิ้งมีมาเนิ่นนาน ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ของจีน เขาตั้งใจเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องตะเกียบเหล่านี้ ตะเกียบจำนวนกว่า 45,000 ล้านคู่ที่ผลิตในประเทศต่อปี ส่งออกประมาณ 18,000 ล้านคู่ต่อปี หรือ 130 ล้านคู่ต่อวัน ทำให้ประเทศต้องสูญเสียป่าไม้จำนวนมาก และประเทศจีนก็กำลังพยายามเพิ่มพื้นที่ป่าไม้จาก 8% ในปี 1949 ให้ได้ 12% ถึง 13% ในปีนี้ กลุ่มกรีนพีซประมาณตัวเลขว่าการผลิตตะเกียบให้ได้ตามความต้องการของชาวจีน ต้องใช้ต้นไม้ 16-25 ล้านต้นต่อปี สูญเสียพื้นที่ป่าไม้ไป 100 เอเคอร์ในทุกๆวัน คิดง่ายๆว่าพื้นที่ใหญ่กว่าจัตุรัสเทียนอันเหมินหรือสนามอเมริกันฟุตบอลถึง 100 สนาม
น้องๆครับ น้องๆครับฟังก่อนสิครับผมอย่าเพิ่งกินจะอธิบายของดีให้ฟังก่อนเลยครับทุกอย่างหยุดก่อนเลยครับโอ้ยพวกนี้ชอบทำหลายๆอย่างพร้อมกันครับผมต้องบอกครับว่าน้องๆเนี่ย
ครับ
เป็นพวก Gen Y ครับ
Gen Y
Gen Y Gen Y ก็คือคล้าย Girl Generation แต่ไม่ใช่ Gen Y เนี่ยเป็นพวกที่เกิดอยู่ระหว่างปี 2523 ถึง 2533 อยู่ในพวกนี้ไหมฮะ อยู่นะครับอายุน่าจะอยู่เฉลี่ยประมาณ 19 ถึง 28 ปีนะครับเป็นพวกที่กำลังตอนนี้ก็กำลังเป็นเริ่มทำงานนะฮะเรียนจบใหม่ๆเริ่มทำงานแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเนี่ย Gen Y เนี่ยในประเทศของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ 10 ล้านคนหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ 16% ของประชากรทั้งหมด นะครับต้องบอกเลยว่าเหล่า Gen Y นะครับน้องน้องครับน้องมองพี่สิครับขอมองฮะมอง ทำอะไรหลายอย่างตลอดเรา Gen Y นะครับเป็นคนที่เติบโตมาในช่วงที่สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับหมอฟันเคยบอกว่าเปลี่ยนแปลงทุกๆ3 เดือนเปลี่ยนไหมฮะ เปลี่ยนนะครับดีมากๆเลยนะครับ แต่นี่ไม่ใช่หมอฟันนี่เป็นสังคมสังคมมันเปลี่ยนแปลงครับเทคโนโลยีต่างๆมันถาโถมมาในประเทศของเราครับทำให้พวกที่เป็น Gen Y เนี่ยจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนที่ขี้เบื่อขี้เบื่ออะไรง่ายๆไหมฮะ
อืม
เบื่อนี่ไงเบื่อไหมฮะ
ไม่เบื่อค่ะ
อ้าวไม่เบื่อ
เบื่อบางเรื่องค่ะ
เบื่อบางเรื่องตอนนี้เบื่ออะไรที่สุดครับ
เบื่อหน้าพี่อะค่ะ
อ๋อเบื่อหน้าพี่นะครับก็ควรจะไปอ้าว เดี๋ยวที่ฟังก่อนครับคือเนี่ยพวกน้องเนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างมาพร้อมกันเนี่ยมันคือพวก Gen Y เนี่ยแหละเนี่ย พวกทำหลายๆอย่างเนี่ยแหละ Gen Y ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าปัญหาที่เกิดจากการกินแบบเก่าๆนะครับเนี่ยแบบนี้ คือทำหลายอย่างพร้อมๆกันครับมือไม่ว่างไงฮะดูสิฮะมือหนึ่งจกก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับอีกมือหนึ่งเขี่ยแท็บเล็ตนะฮะอันนี้มือหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวอีกมือหนึ่ง ทำอะไรฮะน่ะ จับมือถือนะครับแหมน้องแกรู้สึกสมองจะช้าๆนิดหน่อยนะครับบอกมือหนึ่งจับมือถือนี่ครับมีปัญหาการจับตะเกียบจับตะเกียบจับช้อนแน่นอนนะครับเพราะว่ามือมันสับไปสับมานะครับปัญหาคืออะไร ช้อนอาจจะจมมาในชามก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นบ่อยนะครับผมน้องครับเคยไหมครับที่ช้อนเนี่ยจมมาในชามก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยบ่อยพี่
แล้วทำไงอ่ะ
ก็หยิบขึ้นมาใหม่สิคะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับสกปรกโสโครกนะครับผม มือเนี่ยสกปรกไม่รู้จับอะไรมาเขี่ยเคอเนี่ยแล้วล้วงมาชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราต้องเอาขึ้นมากินเนี่ยโอ้โหสกปรกครับผมเผลอๆบางทีครับ น้ำซุปดีดเข้าหน้าครับอันนี้เคยไหมฮะซูดเส้นแล้วดีดหรือไม่ก็แบบมัวแต่ไปจับช้อนแล้วก็ช้อนกระดก น้องเคยน้ำซุปดีดเข้าหน้าไหมครับ
เคยค่ะ
นี่ไงเมื่อก่อนหน้าตาดีกว่านี้ครับซุปร้อนๆดีดไปปุ๊บโอ้โห ดูไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะผม เอ้ยนี่ดีขึ้นแล้วนะนี่อาการดีขึ้นแล้วอาการดีขึ้นแล้ว นะครับผมเอาเป็นว่าครับคุณผู้ชม ไปดูดีกว่าว่าคนอื่นเขามีปัญหาเหมือนผมหรือเปล่าหรือเหมือนน้องๆสองคนนี้หรือเปล่า
ก็จะเล่นโทรศัพท์ไปด้วยหรือว่าอาจจะแบบมองคนนู้นคนนี้
ก็ทำบ่อยทุกครั้งอะค่ะเกือบทุกครั้ง
รีบครับถ้าเกิดมีงานต่อก็รีบครับถ้าเกิดว่าไม่มีก็ชิลๆได้ครับ
ก็เล่นโทรศัพท์
อ๋อก็เวลาทำอะไรไปด้วยแล้วกินไปด้วยก็ มีอ่านหนังสือค่ะแล้วก็ทานข้าวไปด้วยค่ะ
กินไปด้วยทำอะไรไปด้วยส่วนใหญ่จะเป็นดูทีวีดูรายการทีวีทั่วๆไปครับดูข่าวดูอะไรเงี้ยครับ
ก็ชอบกินไปด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วย
ก็มีบ้างครับก็ โทรศัพท์อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคุยโทรศัพท์เล่นบีบีอะไรพวกเนี้ย
ก็เวลากินข้าวไปก็อาจจะแบบชอบเล่นคอมพิวเตอร์ไปเล่นเกมเล่น Facebook คุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับก็ทำให้กินข้าวช้าลงบ้างอะไรเงี้ย
กินช้าลงครับกินช้าลงมาก
ถ้ากินไปทำอย่างอื่นไปด้วยก็อาจจะช้าบ้างอะค่ะเสียเวลาไปบ้าง
ช้าช้ามากเสียเวลา ที่สุดเลย
หลายใจอะหนูวอนอะมาขัดความสุขทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออขัดความสุขทำไมคือแบบมันเป็นสิ่งที่คนเราต้องการแล้วก็ต้องตอบสนองความต้องการของตัวเองถูกไหมและอีกอย่างแบบเราเป็นวัยรุ่นอะมันต้อง succeed ถูกปะอะไรอย่างงี้เออ
แล้ววันนี้ครับปัญหาทุกอย่างต้องถูกแก้ไขอย่างแน่นอนนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ครับก่อกำเนิดครับมาแก้ไขปัญหาครับรับประกันว่า ผมจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณนะครับคุณมีปัญหาก็คือคุณชอบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแต่รายการเราไม่ได้เปลี่ยนครับแต่เราจะหาอุปกรณ์มาเสริมมาช่วยทำให้มันสะดวกขึ้นนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามครับว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์นั้นมันคืออะไรสำหรับคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันครับสักครู่เดียวในขอ เปลี่ยนโอเคกินต่อได้คุณผู้ชมครับนี่แหละครับ ความวุ่นวายของการขายก๋วยเตี๋ยวครับแหมเป็นอาชีพที่ผมก็ใฝ่ฝันนะฮะอยากจะขายเหมือนกันนะครับผมนี่ สั่งได้ทุกเส้นนะครับยกเว้นเส้นทางรักแห่งสองเรานะครับเอ๊ะอันนี้ไม่ขายเพราะสิ่งที่จะบอกต่อจากนี้เนี่ยได้ยินปุ๊บนี่สุดยอดเลยคุณผู้ชมฟังให้ดีเลยนะครับเพราะสิ่งที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ครับมันคือนวัตกรรมที่100 ปีจะมีเพียง1ครั้งเท่านั้น เดี๋ยวขอร้อน นี่ไม่บอกผมว่าร้อน ขอเปลี่ยน เอาอีหนูสั่งมาอะไรบ้างอ่ะ
เฮียเฮียโต๊ะห้าน้ำสี่โต๊ะสี่น้ำห้าไม่เอาถุงไม่เอาผักไม่เอาชามเส้นเล็กไม่เอาเส้น
อ๋อโอเคเส้นเล็กไม่เอาเส้นนะโอเค แล้วอ้วนจะลวกอะไรจะบ้าเหรอ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับ ความวุ่นวายของการขายก๋วยเตี๋ยวครับแหมเป็นอาชีพที่ผมก็ใฝ่ฝันนะฮะอยากจะขายเหมือนกันนะครับผม สั่งได้ทุกเส้นนะครับยกเว้นเส้นทางรักแห่งสองเรานะครับอันนี้ไม่ขายแต่ว่านิดนึงครับในช่วงนี้ครับผมมีสเก็ตครับที่เรียกได้ว่าจะมาลบล้างนะครับสิ่งที่มันเคยเป็นปัญหาครับที่มันเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปนะว่าการกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางคนทำอยากทำหลายอย่างพร้อมๆกันเนี่ยมันทำไม่ได้ไงด้วยตะเกียบข้างอะไรมือช้อนข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยสเก็ตของผมครับจะนำไปสู่เรียกได้ว่าสิ่งที่จะมาแก้ปัญหาและสร้างสิ่งใหม่กับโลกนี้อย่างแน่นอนครับไปดูกันเลยดีกว่าครับกับช่วงสเก็ตหยุดโลกเดี๋ยวขอฮ่าร้อน <laughs> นี่ไม่บอกผมว่าร้อน มือพองเลย
อัลละสวัสดีจ้ะสัปดาห์นี้นะคะเราขอนำเสนอ เริ่มจากสเก็ตดีไซน์แบบแรกนะจ๊ะเราตั้งชื่อว่าตะเกียบดูด ตะเกียบนี้ได้รับแรงบันดาลใจสูงสุดจากระบบท่อน้ำเลี้ยงของพืชผสมรวมเข้ากับตะเกียบแบบโบราณโบราณมีวิธีการใช้ง่ายแสนง่ายเพียงแค่คุณคีบเส้นขึ้นมาแล้วคุณก็ตักเข้าปากหากคุณอยากซดน้ำซุปคุณก็แค่จิ้มตะเกียบของเราลงไปในชามซุปแล้วดูดมันขึ้นมา เห็นไหมคะมันดีมันเลิศโอ้จอนมันยอดมากจริงๆแต่ ข้อเสียของมันน่ะหรอคะ มันดีไม่พอสำหรับรายการของเราค่ะ ชามหลอดนั่นเลยค่ะคือสเก็ตแบบที่2ของเราเรานำชามอาหารของเทเลทับบี้ที่เป็นแบบติดหลอดมาใช้ในการทำงานในครั้งนี้เพียงแค่คุณซื้อก๋วยเตี๋ยวมา1ชามเทมันลงไปในชามหลอดตะเกียบก็คีบเส้นปกติแต่ถ้าหากคุณอยากจะดูดน้ำซุปแล้วก็คุณก็แค่ดูดน้ำซุปจากหลอดที่ติดอยู่มากับชามโอ้สุดยอดมากเพียงเท่านี้มืออีกข้างหนึ่งของคุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้สะดวกที่สุดข้อเสียของมันก็คือชามนี้ไม่เคยถูกผลิตขึ้นจริงและมันยังเป็นแค่สเก็ตโอ้แย่จังเลยนะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่3ดิฉันรับรองว่าจะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกอกถูกใจคุณผู้หญิงแน่นอนเพราะเราได้รวมเอาอัญมณีราตรีแหวนเพชรมารวมกับการรับประทานก๋วยเตี๋ยว นั่นก็คือตะเกียบแหวนช้อน หากคุณอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวไป และสวยงามไปด้วยเราต้องนำเสนอสิ่งนี้เลยทีเดียว เพราะเราเอาตะเกียบกับช้อนมาทำเป็นแหวน เพียงคุณใส่แหวนตะเกียบช้อนของเราลงไปแล้วกินก๋วยเตี๋ยวอย่างปกติ ซดน้ำซดซุป ได้อย่างอิสระเสรีโดยที่อีกมือหนึ่งของคุณว่างแน่นอน แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็มีมากมายทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของค่าเงินบาท คุณผู้ชมคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นสิ่งประดิษฐ์นี้เป็นแน่แท้เพราะว่าเงินน้อยมากค่ะ และสิ่งประดิษฐ์ชิ้นสุดท้ายที่เราสเก็ตออกมานั้นมีชื่อว่า เสาก๋วยเตี๋ยว เสาก๋วยเตี๋ยวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า คุณแค่ใส่เส้นใส่ซุปลงไปบนยอดเสา แล้วคุณก็แค่ต่อหลอดต่อท่อลงมาเข้าสู่ปากของคุณ คุณดูดเส้นเบาๆ และมันก็จะไหลลงมาพร้อมกับซุป เพียงเท่านี้สองฝ่ามือของ